สวัสดีครับ แม่ย่าพารวยครับฮานอยพิเศษครับประจำวันพุธที่3ครับ โชคโชคมันมาครับลำดับไม่รวยกดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย
5 7
มาเบิ่งกันครับมื้อนี้ได้เลขเด็ดอีหยังมาฝากฮานอยพิเศษครับวันพุธเลขวิ่งกลับมาแล้วครับ มี8กับ3 8กับ3นะครับ
7 8 3 9 7 9 0 9 6
ครับฮานอยพิเศษครับ5ตัวมี79ครับ23 39 78 90รับโชคกันต่อครับโชคโชคมันมาครับลำลำเรื่อยๆกดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย คลิปนี้สวัสดีครับ